ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อคอแหลมค่ะ ติดกระดุมห่วงข้างหน้าแล้วข้างๆเป็นจีบนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นของลูกค้าด้วยค่ะ เราจะมาสร้างกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เราจะเป็นคอแหลมนะคะ เราจะปิดเกล็ดคอก่อนค่ะหนึ่งเซน การอ้าค่ะ หนึ่งเซน คอข้างเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนค่ะ สามเซน คอหลังสองเซนครึ่ง สองจุดห้า ค่ะ คอหน้าเราจะอยู่ในเกณฑ์เราวัดเลยนะคะ ตัวนี้บางทีเราวัดว่าลูกค้าจะชอบอยู่ในเกณฑ์ลึกประมาณแค่ไหนค่ะ เราอยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดนิ้วค่ะ เจ็ดนิ้วเราก็จะลงจากจุดบ่าหน้าประมาณหนึ่งเซนนะคะ ตรงจุดนี้หนึ่งเซน ค่ะ เราจะตีตรงนี้เลยนะคะ ตีเป็นเป็นช่วงตรงนี้คือการติดกระดุมค่ะ ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นกระดุมห่วงค่ะ เราจะวาดค่ะ คอหลัง คอแหลม เราจะวาดอยู่ในเกณฑ์ประมาณโค้งๆหน่อยนะคะ เราจะรีๆมาหน่อย เราจะไม่ตรงทื่อจนเกินไปค่ะ นี่เราจะวาดอย่างโค้งนี้เลยค่ะ พอเราได้แล้วเราปิดเกล็ดเลยค่ะ ค่ะ เราปิดเกล็ดคอเลยนะคะ เราจะมาวาดรักแร้กันต่อเลยค่ะ บ่าหน้า บ่าหน้าเราหารสอง เราได้สิบหกค่ะ รอบอกเราก็จะบวกแปดนะคะ เราลงจุดนี้เราบวกแล้ว เราได้สองเซน เราหน้าใหญ่กว่าหลังหนึ่งเซนนะคะ เราวาดเลยค่ะ เราวาดรักแร้เลยค่ะ นี่ค่ะ มาจุดนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ วาดโค้ง ชิ้นหลังค่ะ สองเซน ค่ะ เราจะมาดูชิ้นหน้ากันนะคะ ชิ้นหน้าเราจะลงจากจุดสะโพกอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าเซน สะโพกเล็กค่ะ ห้าเซน เราตีตรงเลยค่ะ เอวเราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน เราตีเลยค่ะ จุดนี้เราจะทำเป็นคัดอกนะคะ อกห่างเก้าเซนค่ะ อกห่างทั้งหมดสิบแปดเซน เราหารสองก็ได้เก้าค่ะ ช่วงจุดล่างเหมือนกันค่ะ เก้าเซน เราออก สองจุดห้า ค่ะ สองเซนครึ่ง พอเราได้แล้วเราตีตรงตีเลยค่ะ มาที่สองเซนครึ่ง ค่ะ เกล็ดตัวนี้เราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งนะคะ เกล็ดใหญ่เซนครึ่ง แล้วแต่เลยค่ะว่าคนเอวเล็กเอวใหญ่ค่ะถ้าเอวใหญ่เอวเล็กเราก็จะเข้าเซนครึ่งได้ค่ะถ้าเอวใหญ่เราก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซนค่ะ เราจะลดลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งค่ะลดจากจุดยอดอก อกจะได้ไม่ลอยค่ะถ้าเราว่าตัวนี้เราจะคัดอกนะคะ คัดอกเลยค่ะเราตีโค้งมานี่แหละค่ะคัดอก เกล็ดเนี่ยค่ะเราตีมาที่เกล็ดนี่เลยค่ะ ตรงจุดนี้เราลงมาข้างล่างเลยค่ะ ช่วงนี้เอวเราขึ้นเซนครึ่งค่ะ วาดค่ะเซนครึ่ง เราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อเลยค่ะ ชิ้นหลังเราก็ลงจากจุดสะโพกห้าเซนเหมือนกันค่ะ เอวเข้าสองเซน เราตีเลยค่ะ เอวข้างขึ้นเซนครึ่ง ตัวนี้เราจะดูได้ค่ะว่าเราจะเอาประมาณไหนถ้าเราจะให้โค้งขึ้นมากหน่อยเราก็เอาเซนครึ่งถึงสองเซนได้ค่ะ เอวชิ้นหลัง เราจะไม่มีการต่อนะคะชิ้นหลังยี่สิบเอ็ดเราแบ่งครึ่งก็เป็นสิบเอ็ดเซนค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ จุดนี้เราขึ้นสองเซน เกล็ดใหญ่เซนครึ่ง ตีค่ะ ตีมาข้างล่างนี่เลยค่ะ ตัวนี้เราจะคัดบ่านะคะเราตีเลยค่ะคัดบ่าเราจะคัดตรงจุดบ่านี่ค่ะ ตีโค้งมาเลยค่ะจุดบ่า โค้งมานี่เลยค่ะ ค่ะนี่คือชิ้นหลัง นี่ทบทบหลังนะคะ ทบผ้า ค่ะเราได้ตัวนี้แล้วนะคะเราจะมาดูการสร้างชิ้นหน้ากันต่อเลยค่ะตัวนี้คอเราก็ได้แล้วนะคะตัวนี้ เป็นคอแหลมค่ะเราจะวาดแต่งคอใหม่เลยค่ะตัวนี้ให้โค้งๆแล้วนอนมาหน่อยค่ะ ค่ะเราได้แล้วตัวนี้เราจะมาดูตรงนี้เราจะต่อเป็นเกรดเลยนะคะความยาวเราจะลงจากจุด จุดเอวนะคะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน ตรงนี้สองเซนเหมือนกันเลยค่ะเราตีเลยนะคะตีเลย ค่ะตรงนี้เราจะทำเป็นจีบนะคะจีบเราจะทำเป็นสามจีบเราวัดช่วงจีบก่อนค่ะ สิบเซนสามหก ก็ได้สาม สามเซนจุดสองค่ะแบ่งเป็นสามเกตค่ะ ขอเนี่ยค่ะแบ่งเป็นสามเกตค่ะหนึ่ง สอง เนี่ยค่ะเราตีตรงเลยค่ะหนึ่ง สอง สามเราแบ่งช่วงให้เท่าๆกันนะคะนี่เกตที่หนึ่ง จีบที่สองจีบที่สามค่ะไม่ได้เกล็ดนะคะพูดผิดค่ะคือกลายเป็นจีบค่ะ เราจะมาแยกกันเลยนะคะตัวนี้เราตัดค่ะ เราจะตัดตรงข้างนี้นะคะตามจีบเลยเราจะมาแยกจีบกันค่ะ เราหากระดาษมาเลยค่ะ เราจะมาแยกกันเลยนะคะตัวนี้ จีบแรกค่ะเราแปะเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะเราแปะตรงจุดนี้ก่อน จีบที่สอง เราจะจีบเราจะใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณสี่เซนค่ะ สี่เซน เราขอตัดกระดาษก่อนนะคะ ค่ะพอเราได้นะคะเราจะจับเนี่ยค่ะจับ ที่เราได้เนี่ยค่ะเรามาชนกันแล้วเราก็จะตัด ตัดตรงจุดนี้ค่ะ ชิ้นที่สอง แปะค่ะแปะเพราะทำแบบนี้มันคือจะได้ จีบได้ตรงกันค่ะ เราติดเลยค่ะ ค่ะจีบที่สาม อีกสี่เซน สี่เซนค่ะ เราพับเลยค่ะพับจีบนี้ มาชนชนกันอีกค่ะ แล้วเราก็จีบต่อไปเลยนะคะตัดเลยค่ะ เราติดสกอตเทปได้เลยค่ะ จีบชนกันค่ะ ค่ะจีบต่อไปจีบสุดท้ายค่ะแยกสี่เซนเหมือนกันค่ะ แล้วก็พับเลยค่ะ พับจีบ ค่ะพอได้แล้วเราก็จะติดสกอตเทปจีบสุดท้ายเลยค่ะตรงจุดนี้ ค่ะพอเราได้เราเรากลัดไปก่อนนะคะแล้วเราจะมาแต่งค่ะมาแต่งจีบตัวนี้ นี่ค่ะเราตัดเลยค่ะ ค่ะนี่เราก็ได้จีบแล้วนะคะ ตรงจุดนี้นะคะคือจีบที่เราได้เราก็จะมาต่อตรงจุดนี้เลยค่ะ ต่อนี่ค่ะต่อจีบตรงจุดจุดที่เราเข้านะคะตรงจุดนี้เราต่อส่วนมากจะเป็นนี้ค่ะคือเราจะตัดจีบนะคะตัดจีบ ตรงนี้เราจะเย็บนะคะ เย็บติดได้เลย แล้วเราก็จะมาต่อจีบกันเลยค่ะ ต่อตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะจีบเราจะต่อตรงจุดนี้เลย จีบแรกค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะหันไปตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะที่เราประกอบจีบ นี่ค่ะ การเข้าตรงนี้ก็จะเป็นจีบแยกนะคะ ตรงนี้ นี่ต่อข้างหน้าตรงจุดนี้นะคะ ติดเกล็ดตัวยาวเลยต่อต่อค่ะ ต่อ นี่คือจะเป็นเกล็ดจีบ จะผลักไปแถบซ้ายนะคะ ผลัก ผลัก โทษทีค่ะ ผลักไปแถบขวา ค่ะ เนี่ยมาดูข้างหน้านะ ข้างหน้าที่เราได้แล้วตรงนี้ เราจะเป็นกระดุมห่วงค่ะ ตรงนี้กระดุมห่วง นี่ค่ะ เราจะติดกระดุมห่วงตลอดแนวเลยนะคะ ตัวนี้ ตรงชิ้นนี้ที่เรายื่นออกไปจะเป็นแถบซ้าย แถบซ้าย ตรงนี้คือแถบขวา ค่ะ คือนี่ที่เราได้ค่ะ ที่เราจะตัด เราตัดจีบเลยนะคะ ตัวนี้ ตัดข้างค่ะ ค่ะ เราตัดจุดคอ ตัวนี้จะเป็นคอแหลมนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคือต้นคอโหนกคอค่ะเรียกโหนกคอตรงนี้ค่ะ ถ้าเยอะเป็นคนอ้วนเราจะปิดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จุดเจ็ด จุดเจ็ด เราจะตัดแยกเลยค่ะ เราปิด นี่ค่ะ เราตัดที่หน้าออกก่อนค่ะ เราตัดแยกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดค่ะ ปิดตรงจุดบ่าเนี่ยค่ะค่ะ ที่คอเราก็ติดแยกเลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ แล้วเราก็จะมาแต่งคอใหม่เลยนะคะ ตัวนี้แต่งคอใหม่เลยค่ะ ช่วงข้างหลัง ช่วงรักแร้เราก็จะมาแต่งให้กลมกลืนใหม่ค่ะ วาดใหม่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่เราได้แล้วค่ะ คือชิ้นหลัง ที่เราตัดค่ะ ค่ะ นี่คือชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลัง นี่คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้าที่เรามีจีบข้างๆค่ะ ตัวนี้เราจะมีต่อจีบข้างค่ะ ค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ